จ้าตอนนี้อยู่ในมอขอนแก่นเนาะค่ะเนาะ พาหลานมาติว ในโรงเรียนนะเขาค่ายในโรงเรียนในมอมะ มอขอนแก่นนะจ้ะ อ่า นึกว่าทีแรกนึกว่าคนนี้ว่ามาหลาย คนหลายหลายค่ะ อืมในในมอก็ต้นไม้หลายเนาะกันเนาะ ในมหาลัยก็ต้นไม้หลายหลายค่ะ บ่เคยเข้ามาจักเทื่อเคยเข้ามาแต่อยู่ข้างนอกเนาะจ้ะ อันนี้เข้ามาข้างในนะคนหลายยายแดงก็ได้ บ่เคยเข้ามา หลานก็เรียนจบไปคนนึงแล้วล่ะบ่เคยมาเห็นเขา คนนี้เขามาติวเนาะค่ะ เขาอยู่มสี่เขาติว แต่บ่เคยมาจากเที่ยเห็นบ่เคยมานำเขาเนาะค่ะ คนหลายแท้ๆ ต้นไม้ก็หลายเนาะจ้ะ ต้นไม้ก็หลาย รถก็หลาย อ๋ออันนี้มันป่าผักบุ้งตัวนี้ ป่าผักบุ้งค่ะโอ้งามจัง อืม จ้าแค่นี้ก่อนเด้อจ้าหมู่เพิ่นเอิ้นแล้ว กดไลค์กดแชร์ให้ยายแดงด้วยเด้อจ้า สวัสดีจ้า